เอาอีกแล้วงานงอกอีกแล้ว มดแดง มดแดงเต็มเลย ต้องรีบปีนครับผมไป มาถึงแล้วครับผม โอ้ยจะล้างแล้วไปดูกัน สวัสดีตอนเช้าๆครับวันนี้ จะ ไปตีผึ้ง คือหลานเจอ หลาน อีกบ้านตรงข้ามฝั่งตรงข้ามอีกหมู่บ้านนึงเนาะ เจอผึ้งก็เลยออกมาแต่เช้าครับ ออกมาแต่เช้าแต่ยังไปไม่ถึงหมู่บ้านเขาหรอกต้องวิ่งไปอีก ห้าโลหกโลแล้วครับ แต่ไม่เห็นป่านี้ ก็เลยแวะก่อนตะวันยังไม่เท่าไหร่ครับ ตะวันยังไม่โผล่ จากยอดไม้เลย เห็นป่านี้ก็เลยแวะดูก่อนครับ ก่อน จะแจ้งไปมุ่นดูก่อน ไม่เจอค่อยออกไปหาเขาสายพอดีแหละ ตอนนี้โมงโมงกว่าๆมุ่นดูครับผม มันเป็นป่าสักครับ ทะลุออกมาทางนี้ก็เป็นป่าสัก แต่ก็มีรอยคนเดิน ไม่รู้เขาเดินหาผึ้งหรือเดินหาเห็ดก็ไม่รู้ แต่ก็ เดินมั่วๆครับ เดินมั่วๆหาไปเรื่อยๆเผื่อหลงตาเขาลอดตาเขา สรุปแล้วไม่เจอครับ เดินหามั่วก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ใช่ว่าจะฟุกโชคดีทุกป่าทุกวันไป เดินหามั่วก็ไม่เจอ ทั้งมิ้มและผึ้ง ไม่เจอ ไปออกกันครับ ไปหาหลานเลย ตะวันโผล่แล้ว ไปครับก็มาเจอเป้าหมายแล้วครับผม โอ้โหย เอาแย่ตอกถอยแล้วนู่นนู่นนู่น ขึ้นไปนู่น โอ้โหโคตรเสียวเลยพี่น้องนะ นะครับผม ไปดูใกล้ๆครับ มันอ่อนหรือมันแก่ โอ้โหแต่ต้นเนี่ย ขอโบก ตอกถอยขึ้นไปนี่แล้วก็ดืบก็ดืบขึ้นไป โอ้ยมันน่าเสี่ยงหรือไม่ โอ้โห น่าเสี่ยงไหมนั่น แต่มันก็อุ้มๆนะครับผม มันอุ้มๆแต่โอ้โหกิ่งโหดจัง กิ่งโหดโหดครับผม เดี๋ยวดูอีกมุมนึง กิ่งโหดครับผม กิ่งเล็กมาก หลังนี้สละครับผม ผมไม่ได้ตีแล้ว ที่หลานบอก ไม่ตีแล้ว โหดมาก กิ่งมันเล็กครับผม เนี่ยกลัวตรงข้องอข้อต่อนะมันจะหัก โหดจริงๆ แต่ดูแล้วมันลอยเหมือนเขาปาดน้ำนะครับผมมันเอลเอล มันแหว่งแหว่ง นะครับ มันแหว่งแหว่งครับผม ลอยเขาปาดน้ำ โอ้ รอยใครมาใจกล้าแท้ <laughs> เดี๋ยวไปดูรอยถอยก่อนครับผม ใช่ครับผมเรียบร้อยไปแล้วนี่ ตะปูครับผม นั่น ตะปูครับเรียบร้อยไปแล้วรอยเขาปาดน้ำไปแล้ว เออไม่น่ารอย รอยเหมือนเมลเวล รอย ประมาณ สี่ห้าวันนี้แหละ ตะปูยัง เอี่ยมๆอยู่เลยครับผม อย่างว่าหลานดูไม่เป็นครับผมหลานดูไม่เป็น ก็เลย นึกว่าเป็นผึ้งมันก็ผึ้งจริงเลยครับผม แต่ไม่รู้ว่าเขาตีหรือไม่ตีเราต้องดูอย่างนี้เลยครับต้องดูว่ารอยเขาปาดน้ำหรือเปล่า หลังนี้ก็สละสิทธิ์เลยเลยครับ รอยประมาณสี่ห้าวันนะ ประมาณนี้แหละตะปูยังเอี่ยม ก็เข้ามาป่าใหม่แล้วครับผมหาไปเรื่อย ไม่ไหวเลย เขตนี้คนเขาก็หา เหมือนกันครับผม พานเขาก็เยอะเหมือนกันพาน นี่พานเยอะเหมือนกัน โอ้โห ต้อง ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผม <laughs> โอ้ไม่ไหว เมื่อวานเมื่อวานฟุกไงลูก ได้มิมลังนึงได้ผึ้งลังนึงแต่ผึ้งก็ไม่ค่อยมีน้ำหรอก แต่เก็บเล็กผสมน้อยนะครับผม เนี่ยเป็นป่านี่ครับผมเป็นป่าเป็นหย่อมเป็นหย่อมมันก็หาง่ายครับผมเขตนี้ เป็นหย่อมเป็นหย่อม ก็ขับรถเข้ามาก็มาเดินหาอย่างนี้ เป็นป่าเป็นหย่อมมันไม่ใช่เป็นป่ากว้าง มันหาง่าย เขตนี้พานก็เยอะ <laughs> ไปเดินหาไปเรื่อยๆครับผมเผื่อฟุก เผื่อมันลอดสายตาเขา หรือเปล่า <laughs> ไปครับผม ก็นั่นไงครับผมมันจะลอดสายตาเขาแบบนี้แหละ รังเล็กครับผม เอารังเล็กเกาะตีครับ เผื่อจะได้น้ำ ลอดสายตาเขา เดินเข้ามาจากเมื่อกี้นี่ นี่ ลอดสายตาเข้ามาได้ไง แต่ก็รอยคนเดินครับเนี่ย แต่ว่าถ้าจะรอยปาดน้ำก็ไม่มีมีรอยปาดน้ำหรอก ไปครับผม ไปเตรียมครบมา เพื่อความไม่เสียเวลา จะมีน้ำหรือเปล่าค่อยดูกันอีกทีนึง ไปครับผมไปกันครับผม ครบเรียบร้อย มีดเหน็บไว้แล้ว ผูกเชือกด้วยหล่นบ่อยเกิน เรียบร้อยไปขึ้น ไปขึ้นเลยครับผมเอาอีกแล้วงานงอกอีกแล้ว มดแดง มดแดงเต็มเลย ต้องรีบปีนครับผมไป มาถึงแล้วครับผม โอ้ยจะล้างแล้วไปดูกัน ไปดู มดแดงกับพวกมดแดงโอ้ย โอ้โห รังเล็กแต่น้ำปิดตาสวยครับผม ยืนบักหน่อย อุ้ยมดแดงดูดึงก่อน ถุงมันใกล้จะหมดแล้ว อู้หมด โอ้รู้สึกจะเล่นแล้วครับผมได้กินเล็กไหม ไม่ได้ครับ อู้ ลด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  อู้น้ำเต็มอยู่ หมดเลย
สุดยอดครับผม รังเล็กแต่น้ำเต็มครับผมน้ำใส น้ำเต็มดีครับ บุดเด้งก็กัด เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน สุดยืด นี่ครับผม น้ำเต็มครับผม น้ำเต็มหลอดเลย ปิดตาสวย อืมอยากให้เห็นจังเลยเห็นชัดๆจังเลยนี่ อ่า นี่ นี่ สวยครับผมสวย น้ำเต็มครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอล้างมากินครับผม เสียว ขึ้นไอ้มันลื่น ได้ล้างไปกินหน่อยนึง หมดเข้าตา ไปครับผมลงครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอไปกินครับผมขออยู่ขอกิน ขออยู่ขอกินครับผม พอได้น้ำอยู่ รังเล็กแต่น้ำเต็มดีครับสวยชอบ บีบตัวแม่มันเหล็กในมาเลย มาแล้ว ผึ้งมันได้กินเหล็กในมันจะมาเลยครับจะกวนเลย